ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรอีกแล้วนะครับเท่าพิภพ Vlog นะครับ วันนี้ ก็เปิดคลิป นะครับ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ทุกคนวันนี้เราจะไปไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู เอาละครับ ก็มาถึงหาดใหญ่กันแล้วนะครับ ก็ไปตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ นะครับ ทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวจะ มางานสุราก้าวหน้านะครับ ของพรรคก้าวไกลนะเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะไปเจอชาวบ้านก่อนนะครับ ก็เอานี้โอ้โหมีน้องมารับด้วยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดีค่ะ อ๋อ หนูดีค่ะ ทีมงานจังหวัดสงขลา
เออ
เดี๋ยวพาไปกินข้าวค่ะ
สวัสดีครับทุกคนชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อบอลครับ
บอล
โมค่ะ
เราไปไหนบ้างวันนี้นะ
วันนี้อะครับ อันนี้หลักๆก็อยู่ที่ไปที่งานตอนเย็นแหละครับ อันนี้คือหลักๆเนาะ
อืม โอเค
แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ย ก่อนจะถึงตอนเย็นเราก็จะไปที่ ระโนดสิงหนครตรงนั้นที่เป็น แหล่งที่มีเรียกว่าตาลโตนด
อ๋อ
เป็นแหล่งวัตถุดิบตาลโตนด
อ๋อ
แล้วเราก็จะพาไปดูโรงผลิตด้วย
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลิตณขณะนั้นนะแต่ว่า
เออแต่มีให้กินแน่นอน
แต่มีให้กินแบบนี้ให้กิน
เออแค่นั้นแหละ <laughs> ทุกคนก็อยากแค่ดู appreciate กับ final product นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวหนูดี
นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับช่วงนี้
ไม่เยอะเลยก็คืออย่างนี้ พอมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่โควิดระลอกล่าสุดเนี่ย เทศบาลก็เลยยกเลิกงานพวกงานสงกรานต์หมดเลย
อืม
ก็เลยไม่มีก็
อ่ะเขาไม่เล่นกันใช่ไหมตรงนั้นเนี่ย
ไม่เล่นกันแล้วคือที่นี่ไม่มีเล่นกันเลย
เออ
คือไม่มีเล่นเลยนะ จนแบบเมืองเงียบเขาก็ไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆ ไปเที่ยวอำเภออีกต่างอำเภอบ้าง ไปเที่ยว
อืม
พัทลุงบ้างสตูลบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีเลยไม่มีงาน ปกติมันจะมีมิดไนท์สงกรานต์จะมี งานสงกรานต์ประมาณวันสองวัน แต่ว่าตอนนี้ไม่มี เงียบกริบ
โอ้ตายดูเป็นแบบ
มีใจกลางเมืองเลยนะ ย่านใจกลาง
เออใช่ไหมเหมือนคุ้นๆมากเลยเหมือนเคยมาขึ้นรถทัวร์เออเนี่ยจำได้แล้วเหมือนขึ้นรถทัวร์ไป เหมือนพวกมะละกาหรือปีนังมันก็จะมีใช่ไหม
ใช่ใช่คือใครมาหาดใหญ่ต้องมากินร้านนี้
อ๋อ
ข้าวมันไก่
แต่โกตีนี่เหรอ
ใช่โกติโกติ
ใช่
บักกุเตด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
บักกุเตสมองหมูอร่อยมาก
สุดยอดเลย
แล้ว ลงไปก่อนเนี่ยหาที่จอด
อ้าวเฮ้ย
นี่จอดตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ปะ
ช่วงนี้เขาเข้มเรื่องทางม้าลายมาก
โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นอยากเจอรัฐไหมอยากรู้ว่ารัฐหน้าตาเป็นยังไง
<laughs>
จอดเลย
เดี๋ยวเขามาล็อก
จะเห็นอำนาจรัฐเอง
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ เป็น signature อร่อยมากค่ะพี่ ก็เมนูเนี่ยมีความหลากหลายนะคะ แล้วที่เด็ดก็คือข้าวมันไก่ที่นี่นะ แตกต่างจากที่อื่น เราแทบจะไม่ต้องใช้น้ำจิ้มราดเลย
เฮ้ยจริง
ใช่
ต้องกินบักกุเตได้ไหม
ปกติต้องใส่สมองหมูด้วยอร่อย
อ๋ออ่ะจัดเลยพี่หิว
ดี
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย โอ้โห
สมองเลย
ว้าว แล้วพี่ก็ขโมยน้ำเราเลย ลุยเลย
ลุยเลยลุยเลย
ลุยแล้วนะครับสมอง อืม อืม เหมือนกินแบบมันเลย น้ำซุปเขาแบบไม่เผ็ดเหมือนที่อื่นแบบจัดเนาะ
ไม่จัดไม่จัด
แต่จริงนะภาคใต้เนี่ยผมชอบอาหารเช้าอะไรเยอะสุดละ แล้วก็แต่เตรียมอะไรพวกนี้เหรอ
มันมีวัฒนธรรมจากจีน
เออ คือแต่จริงๆเคยอยู่ใต้นะ เคยอยู่เขาหลักอาหารเช้าคือแกงไตปลา
ก็จะชอบ
ไม่ให้
คือแบบกินกันตอนเช้าดีกว่าคือเราคนอีสานนะกินเผ็ดแต่แบบ เด็กแค่
ครับภูเก็ตนั้นกินขนมจีนตอนเช้า
โอ้เรียบร้อยครับก็ ร้านโกตีโอชานะครับทุกคนอยู่ตรงข้ามโรงแรมดีวัน ถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห วงแรกของเราหวัดดีครับหวัดดีครับเมายัง จะเมาเหรอพี่
เชิญเชิญเชิญนั่งอ่ะ
ได้
เชิญเชิญนั่งเชิญนั่ง
โอ้โหทำไมแบบบรรยากาศดีแท้
นะ
โอ
อ้าวคุณเท่าจะเริ่มเลยไหม
้ ได้พี่ บอกว่าเป็นผู้แทนเนี่ยห้ามปฏิเสธประชาชนพี่เอก ก็อยู่แถวนี้
ครับ
ทำเหล้าได้ไหม
ผมกำลังฝึกหัดทำอยู่
อืมอ๋อนี่เหรอพี่เหรออ๋อนี่คือแบบโฮมบรูเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดพี่สุดยอด
ผม หน่อยครับ เป็นในอดีตก็คือเริ่มตั้งแต่
อนาคตใหม่
อนาคตใหม่เลย
อืม
แต่ตอนนี้เป็นตทจเขต6ด้วย
เป็น แล้วก็ปัจจุบันเป็นตัวแทนประจำจังหวัดเขต6
พี่โย่งครับ สุนิตแก้วจินดาครับว่าที่ผู้สมัค
พี่โย
นี่ยังไม่ลง
รสสพรรคก้าวไกลเขต4
ที่นี่
เขตสี่นี่อำเภออะไรบ้างพี่ได้โปรโมทไปเลย
มีอำเภอละโนดกระแสสินอำเภอสทิงพระ
อ๋อโอ้นี่มา
แล้วก็
นี่เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
5 ตำบลของสิงหานคร
โอ้ทำไมมันแบ่งตำบลเลยกันงงมากเลยนะสงขลา
ปิงเดิม
แบ่งครับ
นะ
รู้แล้ว
รวมทั้งหมดก็32ตำบล
โอ
ทั้งในเขต4
้
พ่อไปเร็วถ่ายรูปก่อนใส่เสื้อ
โอ้โหคุย ในวงนะครับครับโอ้โหดูหาด เส้นทางสวยงามริมหาด โอ้โห เช่าเสื่อ20โอ้โหดูสิ หาดสวยมาก หาดสวยมากครับทุกคนอันนี้มันหาดอะไรนะเดี๋ยวดิ
หาดม่วงงาม
งาม
ฮะ
หาดม่วงงาม
หาดม่วงงาม
ทางนี้นะ
โอ้ดูสิสวย
ข้าว
ที่เขาจะมาสร้าง
อ๋อไปเย็นใช่ไหม
กำแพงกันคลื่นแล้วพี่หนุ่มมาช่วยชาวบ้านอ่ะ
โอ
ตรงนี้เลยที่นี่เลย
้
นั่นแหละดู
อ๋อมัน
พี่เท่าดูตรงนู้นนะเสาคอนกรีตนั่นแหละเขาจะมาสร้างเป็นไอ้กำแพงกันคลื่นแล้วจะกลายเป็นหาดบันไดอ่ะ
โอ
แล้วก็ชาว้บ้านที่นี่ค้านโดยเฉพาะพี
ใส่แมสไหมนี่เดี๋ยวด่ราม่านะ
ร้านนี้ทั้งที่จริงๆหาดมันไม่ได้กัดเซาะอะไรเลย
ไม่เลยนี่
เออ
ไม่เลย
หาดอย่างเงี้ยหาดสวย
สวยอยู่นี่
ภูหาดอย่างสวยจริง
แต่จะเอาคนกรีดอะมาลงคิดดูสิ
โอ้สุดยอดเลย
ดีนะที่เซฟไปได้
โอ้แล้วคือแบบเป็นหาดที่แบบดูเพียวอ่ะ เป็นหาดที่สวยมากครับทุกคน
กระบองเพชรเป็นแนวเลยเยอะมาก
แล้วเอามันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอพี่
มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ไกลจากนี้
อ๋อ
คงมีคนปลูกสมัยก่อนแล้วมันก็แตกของมันเอง
โอ้
เยอะมากเลยเป็นป่าจนกระทั่งไม่มีใครดูแลเลย แล้วมันเพิ่งมาฮิตตอนนี้เขาก็เลยไปจัดแต่งมา
เออ อ๋อเขาไปถ่ายรูปกันอย่างนี้เหรอโอ้กลายเป็นฮิปสเตอร์
ครับครับ นะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ดูสิทรายแบบดีมากเลยอ่ะ
ละเอียด
โอ้โห
จริงเหรอเออเดี๋ยวต้องไปล้าง
แต่คนมาสงขลามาหาดใหญ่เขาไม่มาเที่ยวทะเลนะ
นี่
ใช่ เขาบอกว่าทะเลไม่สวย
เออแปลก ไม่สวยยังไงวะเนี่ย นี่คือเล่นน้ำแบบได้แบบ
ฟิล์มก่อนก็ได้เพราะจะได้ถ่ายแบบนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
เขาจะมีคันนา แล้วก็เนื่องจากว่าสภาวะดินเหนียว นาก็มันก็แบบว่าคล้ายๆว่าอีสานนั้นมันจะ
อืม
เขาเรียกว่าบิ้งนะเขาเรียกเป็นบิ้งเล็กๆไง
ดิ้งคืออะไรอะพี่
บิ้งคือเขาเรียกว่าขอบมันอ่ะ
อ๋อ
บิ้งนาบิ้งนา
คันนา
อีสานนั้นเขาจะเล็กๆเพราะมันเป็นดินทราย
อ่า
มันทำไม่ได้แต่ที่นี่มันจะใหญ่ๆ
อ๋อ
กว้างๆเพราะมันเป็นดินเหนียว
อ๋อ
แล้วเขาก็จะปลูกต้นโหนดนี้แหละ สมัยก่อนคืออันหนึ่งเอาไว้นั่งร่ม
อ๋อ อ๋อ
สองก็แบ่งอาณาเขต
อ๋อ
แล้วไอ้พวกรากพวกนี้มันจะลึกมาก
ครับ
มันจะไม่ค่อยล้มเวลาโดนพายุ
อืม
มันจะมีต้นตัวผู้ต้นตัวเมียนะ ตัวผู้นี้มันจะขึ้นสูง
ตัวผู้คือสูง
ตัวเมียมันจะเป็นกาบ
ออกข้าง
ออกข้างมันจะมีกาบก็เรียกว่าทางมันเยอะๆ
อืม
แล้วก็ไอ้งวงพวกนี้ก็จะใช้ คาบน้ำตาล เนี่ยวิธีทำ
Original original เลย
อันนี้คือหมักอยู่ใช่ไหมโอ้
อันนี้ใกล้จะต้มได้แล้วแต่ว่า
อ๋อ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นี่มันยังเดือดอยู่ทำ น้ำมันขุ่นด้านนะมันยัง
กี่วันแล้วแม่อย่างเงี้ย
ไอ้นี่11 วันแล้ว
อืมหมักนานดีเนาะ
อันนี้น้ำส้มโนดเปรี้ยวๆไอ้น้ำผึ้งโนดเปรี้ยวๆมั้ยเปรี้ยวๆเลยไหม
น้ำผึ้งนด น้ำตาล
นี่เป็นน้ำตาลสดใช่ไหมแม่
น้ำผึ้งเดี๋ยวก็เคี่ยวเดี๋ยวจะพาไปเลยเดี๋ยว
น้ำผึ้งจะเคี่ยวอะไรครับ
โอ
ก็เคี่ยว
้
อ๋อเอาน้ำผึ้งไปเคี่ยวเหรอเนี่ย
โดยปกติที่นี่ก็ใช้น้ำผึ้งเคี่ยวครับ
ต้องไปซื้อมาเลย ปิ๊บ1,300
ปี๊บ 1,300
ปี๊บปี๊บ
น้ำตาลเนี่ย
ลิตร
ปี๊บปี๊บ
ปี๊บ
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 อ๋อ
ปี๊บก็ขายเป็นปี๊บ
20 ลิตร
เขาจะมาผสมแล้วก็เขาจะคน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 
ก็ใส่น้ำอย่างเดียวนี่ไม่ได้ใส่อะไร
อืมเข้าใจ
มาชิมดูนะ
เดี๋ยวแต่ความหมายผมคือน้ำผึ้งโนดหรือว่าน้ำตาล
น้ำ
น้ำผึ้ง
น้ำตา
ผึ้งนูด
โนดครับ
ลตาย10 โลน้ำผึ้งนิดปี๊บหนึ่ง
น้ำตาลได้ 10 โล
อ๋อ
น้ำผึ้งปี๊บหนึ่ง
น้ำผึ้งปี๊บมันถึงน้ำตาลทราย10 โล
ครับ 10 โลค่ะ
ได้ถามกับหอยนังนี้
อันนี้ประมาณ 200 ลิตรใช่ไหม
นั่น
ถึงไหม
ใส่น้ำกันแหละ
ใส่
ได้
ได้
น้ำใส่
นะพี่
น้ำเนี่ยสักน้ำเนี่ย
ไม่เต็ม
ประมาณ200 ลิตรได้
ใส่ปั๊มเลยน้ำมัน
นะใส่น้ำนี้ใช่เลยนะ
ครับ
โอ้
อืม
ไม่แต่ว่าเขาสุดท้ายเขากลั่นไงครับเขาก็จะกลั่น
สุดท้ายก็กัน
กันมันมีกระทะลูกกลางใช่ไหม
น้ำนี่ไหมเหลือมาไม่ลอยอยู่มั้ย
เดี๋ยวมีโกะนู่นโกะเล็กนู่น
แต่ถึงเดียว
นี่
น้ำนี้คือ
น้ำนี่
มาอาบกันใช่ไหม
ไม่มันคือว่า
มันกรองอะไรมั่งกรองอะไรมั่ง
มันไม่เขาไม่ได้เอาน้ำอ่ะเขาเอาไอ้มัน
เขาเอากลั่นนี่ล่ะนู่นเขาไปกลั่น
มัน
นู่
ผ่านการกลั่นอีกใช่ไหม
ผ่านการกลั่นแล้วไม่
กลั่นในนี้ไม่มีปัญหาเลย
มันเป็นลูกทาบนน่ะไม่ได้ข้าว
คือ
จ่ายกลั่น
ต้องมีซี่รองซี่
อ๋อน้ำไม่ได้จ่ายกลั่นหรอก
คือไม่มีแบคทีเรียแล้วกันแล้วแต่อันเนี้ยอาจจะมี <laughs> อยู่
แต่ตอนกลั่นนะไม่มีสะอาด
แล้วตอนกันใช้เชื้อเพลิงอะไรครับใช้
แก๊สกับ
แก๊ส
แก๊สนะ
อืม
ไม่ใช่มันออกเยอะทีนะมันถบทีละนิดทีละนิดอ่ะ
เออทีละนิดทีละนิด
อันนี้ดั้งเดิมเลยนะครับเนี่ย
ฐานว่าไอ้คนแรกที่มันมาทำเรื่องนี้มันน่าจะเป็นคนจีนชื่อกิมเต้ง
แต่ภาษามิตรก็เรียกกิมเต้ง
เหมือนเจ้าภาษีนายอากรอ่ะ
อ๋อ
เจ้าภาษีอากรแล้ว
พี่
อ๋อ
มันมาเที่ยวจับ เขาก็เลยเรียกกิมเต้งกิมเต้ง
คือกินเต้เนี่ยคือ สรรพสามิต
คือเล็กเขาเล่งอ่ะ
ใช่ไหมสามิตร
เขามีเล็กซักซักซักก็จะขุดเนียงไว้ข้างใต้ดินเนอะถึงเดี๋ยวยุก็ไม่ค่อยเข้มตั้งแต่ไร
เวลามันเดินเขาจะมี
เอาเหล็กแทง
เหล็กเที่ยวทิ่มทิ่มทิ่มเพราะว่าคนก็จะฝังขวด
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
อะไร
แอบไว้
ก็ฝังใต้ดิน
มันดังก๊อกก๊อกก๊อกเอาแล้วล่ะ
แอบ นี่มันก็เที่ยวมาสัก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 
อ๋อ
ตอนที่แม่เท่าผมทำมัน
ก็วน
เวลาไอ้พวกนี้มา แกก็จะเที่ยวนั่งเหลือบมองอย่างเงี้ย มันก็ดูสายตานี้ช่วงที่มันทิ่มมันก็มองสายตาว่าแกมองตรงไหน
อ๋อ มีพิรุธ
มีพิรุธมีพิรุธโอเคถูก
เพราะว่า แก จะรู้ว่า มันแขถึงแหละมันแขถึงแหละแล้วมันนะ
เหล้า
ฝังเหล้าแล้ว
ฝังเหล้า
ใส่ขวดแล้วแหละใส่ขวด
ใส่ขวดแล้ว
ฝังเหล้าไอ้นี้ก็ฝังเหมือนกันนะ
แต่ฝัง เวลาเขามาซื้อที่บ้านเนี่ยนะก็คืออยู่โน่นเลยเดี๋ยวฉันไปเอาให้เอาเข้า
อ๋อ ก็คือต้องเดินเข้ามาในป่า
ใช่ต้องเดินเข้ามาในป่า
นี่คือมูลชายของจริง ต้มในป่าโอ้ขอบคุณมากแม่
ได้มาเจอสุดๆเลยแบบเนี้ย
original สุดตั้งแต่เคยดูมาแล้ว อันนี้คือแบบ ขั้นสุด
ที่บังล่ม
ดู original มากครับคนหมัก
แต่คนมีตังค์
ถูก
แต่คนมีตังค์เขาจะทำขออนุญาตเขาจะส่งมาเขาทำมีติดเต็ม
หลังจากที่เราได้ดูการ ผลิตสุราชุมชนแบบดั้งเดิมนะครับ เราก็มาที่ไร่ปลูกตาลโตนดที่สองตายายเขาก็เคี่ยวน้ำตาลแปรรูปด้วยครับ
เวลาว่าน้ำตาลเนี่ยมันเข้มข้นมันเข้มข้นพอหรือยังนะ
ราคาปกติ
คนอย่างเงี้ยนะ ก็จะคนอย่างนี้แล้ว พอคนปั๊บก็จะดูเลยว่า ไอ้น้ำตาลที่หยดมาเนี่ย
มันหนืดไหม
มันเข้มข้นอย่างไรมันหยดลงต๊อกต๊อก เขาจะรู้แต่ตอนนี้ยังเคี่ยวอีกนาน
อันนี้ครับรสชาติมันจะไม่เหมือนกันแต่ละเจ้ามันเกิดจากน้ำผึ้งที่เขาเอาไปเนี่ยเพราะบางเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ไฟแรงบางเจ้าใช้ไฟอ่อน มันคุณสมบัติของน้ำผึ้งมันไม่เหมือนกัน แต่ละที่มันก็เลยมีความต่างของรสชาติ
เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเนี่ยอยู่ธกสมาก่อนธนาคารมาก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยทางธกสผมเนี่ยให้ตั้งโรงงาน ผลิต ลูกตาลกระป๋อง ผลิตลูกตาลกระป๋องเพื่อส่งออกประเทศจีน ส่ง มาเลเซียส่งสิงคโปร์ออเดอร์เนี่ยเยอะมากพอปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเขา คือมีพ่อค้าแม่ค้าเล่รับซื้อแพงกว่าโรงงาน แล้วเขาก็ไปทำขนมพื้นบ้านเนี่ยจน วัตถุดิบที่จะกระป้อนโรงงานเนี่ยมันมีน้อยลงก็เลยโรงงานเนี่ยก็เลยยุบไป
ใต้เนี่ยเขาเรียกไม้เคี่ยม ก็คือใส่ลงไปในกระบอกน้ำตาล ตอนรองน้ำตาลมันจะไม่ทำให้น้ำตาลเปรี้ยวหรือบูด
เป็น natural preservative
เนี่ยจะขายได้คือ ลูกค้าเนี่ยเอาไปขายนักท่องเที่ยวที่ ภูเก็ตกับพังงานะเนี่ย
โอ้โหไปไกลจังเลย
ไปไกลมากเพราะว่าเขาซื้อเนี่ย ที่ภูเก็ตกับพังงาซื้อแบบนี้เลยบ้านจากบ้านเราเนี่ย ใส่รถไปแล้วก็ไปปอกอย่างนี้ที่พังงาเลยนะครับ
ไปปอกนู่น
ไปปอกนู่นเลย ได้ราคาดีนะแต่ว่าลูกตาลเนี่ยนะมันมีสองประเภทประเภทเนื้อแข็งกับเนื้อ อ่อน ถ้าเนื้ออ่อนเนี่ยคนจีนเมืองจีนชอบกินถ้าเนื้อแข็งเนี่ยคนมาเลเซียก็ชอบกินแบบเคี้ยวแล้ว มาเลเซียก็ชอบแบบนั้น
ระหว่างทางบังเอิญนะครับเจอคุณลุงขายน้ำตาลสด โอ้โหสดจริงๆนะครับ
พี่ชิม
ยากันเนี่ย สดได้ไหมหลวงพี่
นั่นคืออะไรน้ำตาลเมา
น้ำตาลยังไม่เมา ครับก็อันนี้มาสดๆจากต้นเลยนะ ยังไม่ได้กรองอะไรของผมที่พิเศษมานะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆก็ไปทำน้ำตาลหรือทำเหล้าหวากได้นะครับ อร่อยฮะอร่อย ขมๆ ฝาดฝาดเฟื่อนๆมีรสไม้ โอ้ วัว หมอ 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 ถึงแล้วครับทุกคนร้าน Make You Mine นะครับ